สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมประจำปีของคนที่เกิดในปีกุนกันค่ะ เป็นภาพรวมดวงชะตานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต้องย้ำมันก่อนนะคะว่าคลิปนี้นะคะไม่ได้เป็นการเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางค่ะ เอาไว้เตือนสติตัวเองนะ สุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้ไพ่แล้วก็แผ่นธัมศิลป์ควบคู่กันไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ สามารถเป็นกำลังใจได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ มาเลือกไพ่กันก่อนนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ มาเรียบร้อยละ มาดูกัน คนปีกุนมาตั้งดวงกันก่อน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกเลยอ่ะขอขยับกล้องนิดหนึ่งนะไพ่เห็นไม่เต็มนะคะ มาดูกัน เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งตัวตน คนปีกุนจะเครียดอะไรอีกนะคะ เริ่มรู้สึกว่าคุณมีในเรื่องของความเครียดนะ ภาวะในเรื่องของความวิตกกังวลต่างๆนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเอาตัวเองออกมาจากสังคมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีโลกส่วนตัวอยู่แล้ว แต่พอปีนี้ค่ะ คุณจะมีโลกส่วนตัวมากขึ้นนะคะ เวลาตอนที่คุณคิดทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ชอบในเรื่องของชีวิตที่อาจจะแบบหวือหวาอะไรมากมาย แต่คุณขอแค่ช่วงเวลาที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงนะ ได้คิดได้ทำงานอะไรต่างๆนะคะ ไอ้ทีนี้ไอ้ในเรื่องของความคิดต่างๆเนี่ย ไพ่ใบนี้ปิ๊งมองว่าคุณกำลังโทษตัวเองในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ปิ๊งไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ ในที่ที่แบบในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่มันเหมือนกับว่าคุณกำลังย้ำเตือนกับตัวเองในเรื่องของความผิดพลาดเก่าๆนะ สิ่งที่คุณคิดแบบนั้น สิ่งที่คุณย้ำเตือนมันไม่ผิดค่ะ ถ้าเกิดมันจะผิดก็ผิดตรงที่ว่าตัวคุณเองเนี่ย เอาความผิดพลาดเหล่านั้นนะคะ จาก จากที่คุณตัดสินใจหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาบั่นทอนตัวเองอยู่เรื่อยๆ เหมือนคุณเอามีดกรีดตัวเองซ้ำๆซ้ำๆให้เลือดมันไหลออกมานะคะ คุณต้องถามตัวเองค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณทำแบบนั้นแล้วคุณได้อะไรนะคะ จริงอยู่ค่ะที่คุณจะต้องคิดหรือทำอะไรเองคนเดียวแต่ว่า ถ้าเกิดนะคุณมีความรู้สึกนะมองมุมกลับด้านนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณคิดลบอ่ะมันจะยิ่งทำให้คุณนอยคุณจิตตกอ่ะคุณลองคิดบวกไหมบางครั้งค่ะในช่วงเวลาที่คุณท้อหรือคุณรู้สึก ไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณแค่ให้กำลังใจตัวเองคุณแค่ชื่นชมตัวเองคุณแค่เหมือนกับ ยอมที่จะปล่อยวางอดีตแล้วมองปัจจุบันนะคะกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะว่าคุณสามารถที่จะจัดสรรจัดการอะไรได้บ้างนะคะจมอยู่กับอดีตไม่ทำให้คุณนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นการมองอนาคตก็ไม่ได้ตอบโจทย์ให้ ตัวนะคะคุณการันตีเองได้ว่าชีวิตคุณจะราบรื่นสุดท้ายแล้วค่ะคุณต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะคุณทำวันนี้ดีค่อยๆทำไปทีละสเต็ปค่ะ มันไม่มีใครบอกได้ว่าสูตรสำเร็จในชีวิตเป็นแบบไหนแต่ว่าคุณสามารถที่จะสร้างความสุขแล้วก็สูตรสำเร็จทางใจของคุณได้ณเวลานี้เลยนะคะโอเคโหใบแรกก็ดูเครียดละ เนาะมันดูเครียดมันดูกดดันจังเลยนะคะต้องต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดเป็นแบบนี้สุขภาพมันก็หนีไม่พ้นค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดนะคะคราวนี้พอมาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพนะเพิ่มเติมนอกจากในเรื่องของความเครียดการคิดมากวิตกกังวลแล้วอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของอาการที่แบบปวดขาปวดน่องนะข้างใดข้างหนึ่งหรือบางคนอาจจะแบบใส่ส้นสูงตลอดเวลาแล้วมีอาการที่ทำให้คุณน่ะนะคะมีอาการขาชานะคะเป็นเหน็บง่ายนะก็ดูแลตัวเองกันไปนะคะไม่ได้ถึงขนาดร้ายแรงที่จะต้องเหมือนกับไปหาหมออะไรแต่ก็เป็นการ set up การดูแลตัวเองง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะทีนี้พอต่อมาในเรื่องของตำแหน่งกัมมะค่ะสำหรับคนที่ทำงาน สำหรับคนที่รับเงินเดือนนะคะคุณทำงานได้ชิลๆสบายๆเลยแต่เหมือนกับคุณก็ enjoy กับการทำงานที่ทำอยู่นะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหมันตอบโจทย์มันมีอะไร challenge มากมายแต่คุณก็มีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณก็เชี่ยวชาญกับมันคุณไม่ได้ทุกข์ร้อนคุณไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้เครียดกดดันไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าคุณสามารถจัดสรรแล้วก็บริหารได้ดีลักษณะงานนะส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะควบคุมด้วยตัวเองเป็นหลักทำด้วยตัวเองเป็นหลักนะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอาจจะมีในเรื่องของการประสานงานการติดต่อคนอื่นอยู่บ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยทุกอย่างจะถูกขับเคลื่อนด้วยตัวคุณและคุณสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครค่ะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะคุณอาจจะต้องหาช่องทางใหม่ๆอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมแต่ในระหว่างเดียวกันสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณอยากจะลงมือทำเพิ่มเติมนับจากนี้ไปอ่ะมันเป็นความชอบค่ะ คุณรู้สึกสนุกคุณรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่คุณทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรักแล้วก็คุณถนัดขอแค่คุณมีในเรื่องของพลังกายแล้วก็พลังใจที่เข้มแข็งเนี่ยนะคะทำต่อไปมันมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงอยู่แล้วนะคะทีนี้พอทุกอย่างเนี่ยในเรื่องของงานนะคุณเห็นไหมคุณอาจจะคิดมากเกินไปเพราะจริงๆแล้วภาพรวมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่คุณเป็นคนคิดมากไงนะคุณวิตกกังวลคราวนี้มาดูเรื่องนี้ดีกว่าที่ทำให้คุณยิ้มได้ไม่ต้องคิดมากแล้วค่ะไม่ต้องนอยไม่ต้องจิตตกนะตำแหน่งกระดุมพระในเรื่องของการเงินค่ะปีนี้การเงินดีขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับคน ที่เกิดปีกุลนะคะภาพรวมนะคะกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยหาเงินได้หลายช่องทางมากขึ้นการหยิบจับอะไรของคุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการทำอะไรเพิ่มเติมทีนี้ตำแหน่งปุตตะเนี่ยมันขึ้นมานะคะไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณอยากจะคิดอยากจะทำอยากจะริเริ่มทำด้วยตัวเองถ้าเกิดบางคนอาจจะมีความสนใจนะคะในเรื่องของการแต่งหน้านะในเรื่องของการแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะหาช่องทางจากรายได้ตรงนั้นเพิ่มเติมนะคุณทำคนเดียว ดีที่สุดนะคะหรือว่าทำกับคนใกล้ตัวครับคนใกล้ตัวก็คืออาจจะเป็นเพื่อนที่แบบสนิทกันจริงๆหรือว่าอาจจะเป็นแฟนเป็นคู่ของคุณนะทำได้นะคะพอมาในเรื่องของของการเงินเนี่ยมันขึ้นมาว่าคุณไม่หยุดนิ่งอ่ะคุณพยายามหาช่องทางหรืออะไรใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นมานะคะทีนี้คุณเนี่ยพอคุณหาช่องทางในเรื่องของการหาเงินเนี่ยกลายเป็นว่าคุณก็เปิดรับในเรื่องของการที่จะมีเพื่อนใหม่สังคมใหม่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคุณจะไม่ได้ปิดตัวเองเหมือนเดิมคือใจคุณเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ใครมาวุ่นวายแต่เมื่อไหร่ที่เป็นการคุยเป็นการที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นน่ะคุณก็ยังพร้อมเปิดรับอยู่นะก็มันก็ขึ้นมาว่าก็ยังดีแหละแต่ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าตัวคุณเองเวลาตอนที่คุณเที่ยวหรือคุณช้อปปิ้งเนี่ยคุณจะแบบสุดเหวี่ยงสุดกำลังเลยนะคะไม่ค่อยวางแผนไม่ค่อยเก็บเงินเท่าไหร่นะคะฉะนั้นก็ต้องคิดนะต้องคำนวณดีๆนะคะแต่การเงินตอนนี้นะคะสบายใจได้ส่วนตำแหน่งในเรื่องของเพื่อนนะคะในเรื่องของ เพื่อนเป็นไงบ้างคุณไม่ค่อยคบเพื่อนเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าเกิดจะคุยก็คือจะคุยกับคุณในเรื่องของ part ธุรกิจเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นในเรื่องของการที่แบบคุยคบค้าสมาคมการเจอกับใครเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะนะคุณจะชอบอยู่กับตัวเองซะมากกว่านะคะส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่นะมีเกณฑ์ขึ้นมานะในเรื่องของการได้งานใหม่เนี่ยประมาณช่วงเดือนสามนะคะงานนี้อาจจะเป็นงานที่คุณต้องทำคนเดียวงานนี้อาจจะเป็นงานที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณนะทำได้เชี่ยวชาญอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นการเดินทางที่ใกล้มากขึ้นนะอยู่ในพื้นที่เดิมๆแหละค่ะแต่ว่าจะได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมนะคะก็คือในเรื่องของเงินเดือนเพิ่มขึ้นเดินทางสะดวกสบายขึ้นนะคะงานก็ไม่หนักค่ะนะคะฉะนั้นใครที่แบบลังเลเอ๊ะจะไปทำงานที่ใหม่ดีไหมฉันอยู่ที่นี่ก็โอเคอยู่แล้วถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาลองค่ะนะคะลองดูแล้วกันเพราะว่าขึ้นมาสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เดิมหรือย้ายไปที่ใหม่ทุกอย่างส่งผลดีกับคุณตลอดนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งพันธุค่ะนะคะขึ้นมา เกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะคุณอาจจะเจอญาติพี่น้องญาติเก่านะคะหรือว่าญาติแบบทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คุณอาจจะห่างหายกันไปไม่ไม่เคยเจอกันมานานแล้วนะจะกลับมานะพูดคุยกันมาสังสรรค์กันคุณอาจจะเดินทางไปหาเขาหรือเขาอาจจะมีการเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะที่อยู่อาศัยดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการแบบอยากปรับเปลี่ยนในเรื่องของการรีโนเวทอะไรบางอย่างนะคะขึ้นมานะการปรับเปลี่ยนการรีโนเวทหมายถึงอะไรทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะเหมือนกับมีการซ่อมแซมการเปลี่ยนแปลงนะคะเช่นการเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็ได้นะเปลี่ยนผ้าม่านเปลี่ยนผ้าปูอะไรให้ชีวิตมันดูมีสีสันมากขึ้นจะทำให้คุณสุขกายสบายใจทีนี้คนปีกุลค่ะจะแนะนำให้คุณใช้ในเรื่องของสีสดใสมากขึ้นบางคนอาจจะใช้สีหม่นๆนะสีน้ำตาลสีครีมสีอะไรเป็นพื้นๆนะรวมถึงในเรื่องของการแต่งกายการแต่งตัวของคุณด้วยปีนี้เน้นฉูดฉาดค่ะยิ่งมีสีสันเท่าไหร่ชีวิตคุณจะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ และต่อมานะคะตำแหน่งปุตตะก็เกี่ยวกับในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารนะถ้าเกิดใครมีลูกใครมีบุตรหลานนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินนะคะให้กับเขามากขึ้นแต่ว่าเป็นการปนเปื้อเป็นการให้โดยที่เราเต็มใจอะเราชอบเราอยากให้นะคะก็ถือว่าไม่ผิดละกันนะตราบใดที่คุณให้โดยพื้นฐานของความสุขนะถ้าเกิดคนไหนมีลูกน้องก็จะได้ลูกน้องที่ทำงานดีนะคะได้ดั่งใจนี่แหละนะคะส่วนต่อมานะคะคนที่เป็นอรินะคะต้องระมัดระวังนะคนที่เข้ามาชักชวนคุณทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอาจจะไม่ได้รู้จักเขามาก่อนแต่เขาจะเหมือนกับให้คุณทำนะคะโดยการที่แบบเออบอกคุณว่าจะได้ผลประโยชน์เท่านั้นเท่านี้หรือว่ามีการจ้างงานคุณเพิ่มเติมนะคุณจะต้องแบบละเอียดรอบคอบตรงนี้นิดนึงนะเพราะคนปีกุนเป็นคนใจดีอ่ะบางครั้งคุณจะประมาทแล้วพอประมาทปุ๊บเป็นไงคะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกโดนโกงได้นะก็ต้องระมัดระวังตามนี้ส่วนตำแหน่งวินาศนะสิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระวังในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางไกลนะคะมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก็เป็นการตรวจเช็คสภาพรถอะไรไปก่อนล่วงหน้าละกันนะคะอย่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลเพราะว่าตัวเราเองเวลาจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องวางแผนอยู่แล้วนะคะโดยธรรมชาติของเราหรือว่าตัวคุณเองเอาจริงๆนะ ภาพรวมปีนี้การเดินทางใกล้ๆอ่ะยังมีอยู่บ้างนะคะทีนี้เดินทางไกลเนี่ยมันจะน้อยมากนอกจากมีอะไรที่มันสลักสำคัญจริงๆหรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องไปอ่ะคุณถึงจะยอมไปนะคะส่วนตำแหน่งคู่ค่ะในเรื่องของความรักนะคะตำแหน่งปัตตานีคนมีคู่คนแต่งงานแล้วปีนี้ความรักหวานชื่นค่ะมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวนะคะเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือการขึ้นเครื่องนะคะไปเที่ยวจังหวัดที่ไกลที่เราไม่เคยไปนะความสัมพันธ์ทุกอย่างราบรื่นมากขึ้นมีเป้าหมายเหมือนกันนะคะบางคนรอมานานค่ะจะได้แต่งหรือไม่ได้แต่งสักทีหรือว่าอยากจะมีบ้านมีรถมีอะไรที่มั่นคงที่เป็นทรัพย์สินคู่กันในช่วงปีนี้คุณจะมีค่ะทีนี้เกณฑ์ที่ดีเนี่ยในเรื่องของการที่จะเที่ยวในเรื่องของการที่จะมีทรัพย์สินเพิ่มเติมก็คือมีสองช่วงเวลานะคะก็คือเดือนสองเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนเก้าเดือนกันยานะคะลองดูแล้วกัน ส่วนคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะคะคนโสดโอ้โหมีโอกาสที่จะได้พบรักได้เจอคนรักแล้วแต่คนรักเนี่ยมันจะกลายเป็นคนเก่าคนที่คุณรู้จักมานานมันตีได้เป็นสองมุมนะแฟนเก่านะคนเดิมจะกลับมาคบหากันนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของเพื่อนเก่าที่คุณเคยคุยมานานการคุยครั้งนี้จะสานความสัมพันธ์ถึงขั้นที่แบบคบกันนะคะแต่งงานกันการใช้ชีวิตคู่กันนะคะเขาจะเข้ามาก็คือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support คุณค่ะไม่ได้มาเอาเปรียบอะไรคุณที่ผ่านมานะคะตัวคุณเองอาจจะเจอคนที่ไม่ดีนะคะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวทำให้คุณรู้สึกทุกข์แต่ว่าในปีนี้ค่ะมีเกณฑ์ดีแล้วนะคะเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามานะมีสามช่วงนะคะก็คือช่วงเดือนมีนาเดือนพฤษภาแล้วก็เดือน สิงหานะคะตามนี้เลยลองดูแล้วกันนะก็ขอให้คนโสดนะคะยิ้มรับนะคะการที่จะมีคู่ดีๆได้เลยไม่ต้องวิตกกังวลนะคะแล้วก็สุขภาพเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ เอ่อตำแหน่งลาภะกันบ้างดีกว่าในเรื่องของโชคลาภโชคลาภจะมาจากไหนโชคลาภนะคะจะมาจากในเรื่องของเลขทะเบียนรถค่ะลองดูเลยนะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะนี่ตามนี้เลยนะบางคนใช้รถนะคะคันไหนบ่อยที่สุดมีหลายคันนะคันไหนบ่อยที่สุดให้เล่นคันนั้นหรือถ้าเกิดอยากจะเล่นทุกเลขเลยนะคะมีรถหลายคันจะเล่นทุกเลขเลยนะกลับหน้ากลับหลังก็ได้ไม่ติดกันนะคะคราวนี้มาดูไพ่นะสามใบ แนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะว่าในปีนี้คุณคุณควรจะทำบุญกับอะไรบ้างนะทำบุญอะไรทำบุญเกี่ยวกับเด็กได้ค่ะทำบุญเกี่ยวกับความตายนะคะเป็นผ้าขาวห่อศพเป็นโลงศพทำได้หมดเลยแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำบุญกับผู้พิการต่างๆนะคะจะเป็นการเสริมดวงคุณด้วยส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่ขึ้นมานะคะหมายถึงในเรื่องของการเดินทางกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลดีนะคะแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะขึ้นมาว่าเป็นการเดินทางไกลนะนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของแบบ การที่แบบ คุณจะได้ไปกราบไหว้ในที่ที่คุณไม่เคยไปนะคะอาจจะไกลถึงแบบต่างประเทศก็เป็นไปได้นะเพราะขึ้นมามันเป็นการเปลี่ยนแปลงการกราบไหว้โดยใช้ในเรื่องของระยะทางเป็นเงื่อนไขนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่มีการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอยู่ที่บ้านถือว่าดีค่ะแต่ถ้าเกิดคุณยิ่งเดินทางคุณยิ่งแบบไปในที่ที่คุณแบบใช้จิตเหนี่ยวนำมีความศรัทธาเป็นตัวตั้งก็จะยิ่งส่งเสริมคุณเช่นเดียวกันนะคะคราวนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของเลขนำโชคกันบ้างดีกว่านะคะ เลขนำโชคสี่ใบนะคะมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะเลขตัวไหนนะจะขึ้นมานะ ให้ดวงดีนะสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้เกิดปีนี้มา สามศูนย์เก้าสองนะคะตามนี้เลยนะเก้าแทนค่าหกได้นะคะสามแทนค่าแปดได้นะคะก็ตามนี้เลยขอให้เป็นปีที่ดีของคนปีกุนนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะในการทำคลิปค่ะง่ายๆนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ